พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม สวากขาโตภควตาธัมโม
คนบางคนมีใจเป็นพาลสันดานหยาบแม้ว่าจะแซงพูดดีแซงทำดีแต่ในใจสะสมหมักหมมความไม่ดีไว้จนล้นออกมา
ธัมมังนามัสสามิ
มักใหญ่ไฟสูงปรารถนาลามกอิจฉาตาร้อนมักได้เห็นแก่ตัวจะทำอะไรต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่หนึ่งถ้าตัวไม่ได้ประโยชน์แล้วจะไม่สนใจใยดีหรือใส่ใจในเรื่องนั้นๆเลย วิธีเอาชนะคนพวกนี้ถ้าเอาชนะด้วยความไม่ดีคือใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันขิงก็ราคาก็แรงไม่มีทางชนะได้ เพราะคนพวกนี้ชอบใช้วิธีสกปรกหน้าไหว้หลังหลอกกลับกลอกหน้าฉากอย่างหนึ่งหลังฉากอย่างหนึ่งจึงยากแก่การที่จะเอาความไม่ดีไปชนะเขาพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าอาสาทุงสาธุนาชิเนพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี เหมือนกับเรามี โต๊ะตัวหนึ่งซึ่งสกปรกมาก่อนแล้วเปื้อนด้วยขี้เป็ด ถ้าเราต้องการให้โต๊ะสะอาดก็ต้องเอากระดาษบริสุทธิ์เช็ดเอาขี้เป็ดออกเมื่อขี้เป็ดออกไปแล้วโต๊ะก็สะอาดแต่ถ้าเราเอาขี้เป็ดมาเช็ดขี้ไก่ หรือเอาขี้ไก่มาเช็ดขี้เป็ดขี้เป็ดออกไปขี้ไก่ยังอยู่ขี้ไก่ออกไปขี้เป็ดยังอยู่มันจะสะอาดได้อย่างไร ยกตัวอย่างมีวัยรุ่นคนหนึ่งเป็นคนไม่ดี เคยท้าเจ้าอาวาสมาต่อยโดยซ้ำไป ด่ากรรมการวัดเวลาวัดมีงานชอบไปก่อกวนงานไม่เคยไปวัดไม่เคยไหว้พระสวดมนต์รับศีลฟังเทศน์ที่วัดเลยเป็นหัวโจกเป็นหัวหน้านักเลงคนทั้งบ้านเอื้อมละอาพ่อแม่พี่น้องก็สายหน้าวันหนึ่งเมาเหล้าประสบอุบัติเหตุถูกรถชนขาหักสองท่อนนอนอยู่โรงพยาบาล พ่อแม่พี่น้องไม่มีใครไปเยี่ยมไปเยียนเลยเพราะว่ามันเกิดเรื่องทำนองนี้บ่อยๆจนชาชิน ทุกคนคิดว่ามันตายเสียได้ก็ดีเจ้าอาวาสทราบจึงชวนกรรมการวัด 4-5 คนลงทุนซื้อกระเช้าดอกไม้และผลไม้เสียเงินไปไม่ถึง50 บาทไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลโดยบอกว่าอาตมาทราบจากหนังสือพิมพ์ว่าคุณประสบอุบัติเหตุขอแสดงความเสียใจด้วยและขอภาวนาเอาใจช่วยให้หายวันหายคืน ไอ้เสือนี้โดนไม้นี้สะอึกน้ำตาไหลอาบแก้มตื้นตันใจ ในน้ำใจไมตรีอันดีงามของท่านเจ้าอาวาสและคณะกรรมการ เสียใจในความผิดพลาดของตัว เคยด่าท่านเคยว่าท่าน ท่านไม่โกรธไม่อาฆาตไม่พยาบาท ท่านยังหวังดีปรารถนาดีต่อเรา พ่อแท้ๆแม่แท้ๆยังไม่เห็นหน้า จึงเห็นตัวเองว่าเป็นคนไม่ดี ไม่มีใครเขาเอาด้วย แต่สังฆังสรณังคัจฉามิพระสงฆ์ยังเป็นที่พึ่งแก่ประชาชนอยู่ ยกมือสาธุท่วมหัวน้ำตาไหลลงไปในอก เมื่อหมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้วหายแล้วสบายแล้ว ขอบวชจนคนทั้งบ้านแปลกใจบวชแล้วสึกแล้วเป็นคนละคน กลับหน้ามือเป็นหลังมือ นอกจากตัวแกแล้ว ลูกแถวของเขาก็เข้าวัดกันหมด ข้อนี้เป็นตัวอย่างเพียงข้อเดียวในการเอาความดีชนะความไม่ดี
ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนา เป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ